ใส่ชูรสก็พอแล้ว
แต่แห้งบ่ยาง ไปเอายางน้อย ยางตื่มกันแล้วมันบ่มียางขาย
สิเก็บมื้อใดล่ะ
ไปโรงเรียนนี่ต้องได้หมดเนาะ
แน่นอนเนี่ย ครูไม่เถียงกันเด้
<laughs>
ว้าว
สวัสดีครับ วันนี้มาตำมะละกอคนจนใส่กุ้ง
ใส่กุ้งสด ตำกุ้งสดจ้า เว้าไป
แคบหมูครับ
ทั่วเดียว ชิมเลยนะ
ผักบุ้งครับ จ้าลูก จ้า
ลูกจ้า สวัสดีจ้า
เอามาป้าติ๊ก
ติ๊กมากิน เอาเขา เอาเขานะ จะเป็นยังเป็นอย่างเดียวเนี่ย ตึงๆ อยู่ ติ๊กมากินข้าว
ว่านี่เงินลุงวิทย์เอาให้เงินไปอันจกยัดยางให้เรา
ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกัน
เอาละเอียงไปเนี่ย ค่าเรียกมาขึ้น
ปลาร้ามันคือนัวสุดเลย
ผมมีเงินปานใดก็ยืมใจของตัวเด็กก่อน
สู้ตายติ
ไป
พ่อ หนูจะกินทอดไข่
ครับ โอเค เดี๋ยวพ่อทอดให้
ตัวใหญ่
ไปเขาจะไปยักบาท เอาขาออก อันนี้สิไปเติมน้ำมันไว้ 100 หนึ่ง อย่างอื่นเขาจะไว้แก่
เอามาป้าติ๊ก
แม่นกับบ่ฮู้บ่ะ จ้ะ เออ เอาไปเนาะ จ้ะ เอาไปก่อน
มา ติ๊กมานั่งนี่
บวก 60 บวก 250
ผักบุ้งงามงามเนาะ
หม่ำอะ หม่ำสุกเลยเนาะ เห็นปะ
อืม
เพราะว่าเฮ็ดยางนี่ ดอกเดียวก็ได้ไปหลายแล้ว ขายได้ ยางหลายเลย 250 ขายเขา
อันนี้ก็ยังจะเอาไว้ใส่ของใส่นี่
แม่แก่ไปพูด ขายลงสีไง มันเลยใส่กับไปส้มไปตัวนี้แก่เขาจากรถหนึ่ง เขาว่าซื้อเขาว่าเขาไม่หาย เขาคือมาขายแค่บ้านเขา เขาซื้ออยู่
อยู่ยางเขาได้
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ธรรมดา
ดีนะบ้านเขามันมียางกินได้ใส่ ทางอื่นบ่ได้กินทำบ้านเขา เดี๋ยวใครมาเจ้าใครลง
ใครลงแบบนี้ดิ เก็บน้ำในอย่างนี้ ลงทุนบ่น้อยๆ ได้หล่ะ ลงทุนหลาย
เออ มันก็จะได้ขึ้นล่ะ ลงทุนหลายก็ได้ขึ้นหลาย
เย้ หนูชนะ
มาหอมแก้มหน่อย
แม่จริงหนู
ไม่เอาเลย เอาเลย
จักของจักหยังละเอาแม่นเอามาหมด ยายมันต้องลงทุนยาย
จ้า
เอาไหมกินน้ำโค้กไหม เอาน้ำโค้กก็กินไปละ
เย้ หนูชนะ พ่อแพ้
ของบ่อยู่เลย
เจ้าสิไว้หม่องใดเตียงใส่ตู้เซฟเจ้าก็ได้งัดออกมา เถียงเจ้าจะว่าของ เออ ของข่อยต้องเหลือไว้ก็ได้
จะมาซื้อของใหม่แม่แล้ว เอาใส่แล้วมันจะสิบ่ออกมา โอ้ย มันพอสาเดียวอยู่
จ้า โอ้ย ก็เอาทำไมอะ
เอาคือเสียแต่เจ้าหญิงแค่รู้
ก็เอาทำไม เอาน้ำโค้ก เอาขายอย่างมื้อนี้เฮาได้เงินเฮาก็กินน้ำโค้ก
พอเธอซื้อก็กินเงิน เงินฉันนะ
ข้าวปุ้นมาเอาบ่ นี่ข้าวปุ้น
เอามาโลด เอามาโลด ได้ที่กิน
เงินไม่แข็ง แต่ว่าเขาไม่เป็นคนซื้อ
เงินแม่เข็ม
จะไปเล่น
เอ๊ะ ว่าไม่พอ
เอาไว้ขายให้เอบาด้วย
เออ พี่เมย์มาพูดแล้วไม่จัดการเอง บอกได้ นั่งนี่สิคนก็เรียก นั่งนี่สิคนสักคน
ฮะ
เมียมันเว้าชัด เว้าชัด เว้าอันนี้เนาะ คาราเมล เว้าชัด เว้าแจ้งเนาะ
เนี่ย ไม่ยาวสักครั้งเนี่ย
เห็นปะ แต่นั่งบ่ค่อย เมียวน้อง
ไม่เอาลูก ไม่เอา
แม่บ่ค่อยเว้า
บ่ค่อยเว้า
อันนี้
ถ้าเว้าก็เว้าชัด
เอาอยู่ซื่ออยู่
งูยังวะ อยู่จังใดก็อยู่
เอาพ่อทอดไข่ให้อยู่
งูอันนี้นะ ก็เป็น
มันอิ่มแล้ว
นี่นะ ของร่มเรา อ่ะ ขอบคุณจ้า
หนูกินอะไรอ่ะ กินอะไรถึงอิ่ม
กินอะไรอิ่ม กินอะไรมา
พ่อหนูอิ่มแล้ว
กินอะไรถึงอิ่ม
อิ่มแล้ว
มาจะติ้งหอมแก้มลูก
พ่อหนูอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ไปรวดเถาะเมื่อ
เดี๋ยวท่านบอกจบข่อยหัวแล้วเลยแม่
เออ เอารวด เอารวด เอารวด
ปฏิก ว่าแต่วันเสาร์อาทิตย์ ไงออกมาอยู่สู้ใด ไปเสียให้เจ๊อ้อมหมด
เจ๊
สิเว้าเถาะ
ปฏิกอย่ามานั่งเถอะ
เออ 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 ย่านจะบ่ได้ลงทุนที่เปล่าจุกไวๆ ติ ไปหาหมอมาละ
ผู้เจ้าซ้อนกันซัวกันอยู่ไส
นี่นี่เด้ เขาขายยางนี่
โอ้
เจ๊ปีแน่ เจ๊นิ่งแน่ ที่มันบ่ได้ตัดยางให้มีท้องนะ เจ๊นั่งร้านเขาเสียนี่เด้
เป็นจั่งใด๋ กรีดยางมาบ่แล้ว
เอาปาดเบิ่งว่ามันแหลมมาทางพี้ มันสิได้บ่ล่ะแม่ ฮอดวันที่ 3 พุ้นน่ะ ฮอดวันที่ 3 สิงหา
บ่ได้ เฮาก็แบบว่าสิไปหยอด แบบว่าสิไปนั่น บ่ทันได้กินดอก สิไปทายาก่อน ไอ้ติ๊ก มันบ่ออก
ให้มันแห้งก่อนยังไปทาล่ะ
หั่นล่ะ มันบ่ออกหลายก็ได้
นี่ก็จั่งไปทา
บ่อยากข่มขืนมันแหม อ่ะ เห็นบ่
เออ ทาไปโลด มันบ่ออกก็ซั่วสิได้ เฮาก็นี่ ให้มันหน้ามันแห้งก็จั่งไปทา
5 ทุ่ม
ให้มันยางมันแห้งก็จั่งไปทา
มันก็กินไปให้ก่อนล่ะแม่ ต้องทายาก่อน คือเก่า
บ่เน่านะ ยางซุมื้อมาทายาบ่เน่า
แม่
มันคือตะกี้เลยนะเก็บ ตะกี้ยางเฮาเน่าอยู่เด้
อันเอติกแม่ น้ำส้มเอติกแม่ แม่ เจ้าคือบอกมาแน่ เหลืองๆ แม่ เอาเหลืองๆ อะ
บ่ เอ้ยบ่ได้ บ่ได้เอาอยู่พี้เด้ มันไปซื้ออยู่อัน
มันแข็งดีคือหยังเนี่ย
โอ้ เขามาขาย
กูใส่นั่นล่ะ
โอ้ย ของเฮาเขาก็ใส่อยู่ ทุกคนใจใจใส่กันนี่ล่ะ
อ๋อ มันแข็งดี
แข็งดี
แข็งดี
เขามาขายบ่ เขามาขายแต่ร้านยางเลยสิบ่
บ่
ขาย ขายอยู่นั่นก็มี เนี่ยพญาโยก็มี
ยี่ห้อหยังล่ะ
นี่แม่ไปบอกให้เจ้าเอามาขายบ่แม่น
เสือเหลือง
เออ เสือเหลือง
ขวดสีเหลือง
เอ้า เขาที่ไหนว่ายังเดี๋ยวสีเหลืองนะ
เหลืองคนละเหลือง เหลืองเข้มเนี่ย
เหลืองเหลืองหัว
เหลือง โอ้ย เหลือง
แม่อีปู อันบ่มีตัวน้อยกว่านี้บ่จ้า โอ้ย ก็ว่าอยู่ ซ้ำกินอีปูดิบเว้ย
จ้า เอาคือตุ๊กตาคือสีสวยคือเจ้าของแท้
นี่แคบหมูถึงบ่เบลเด้อ
ทำยังไงมาดิ
กินคุยคุยคุย แล้วแต่ตุ๊กตามันยังหมุนหัวออกบ่
บ่ ขนมเส้นคือเป็นจังซี่วะ
เละบ่มันเป็นเมียกๆ
เออ
ไหม
จัก
มันเป็นบ่
แบบมาใหม่ปกติแบบมาใหม่
มันเป็นเมียกๆ เนาะ
บ่แซ่บ
จะเอาไปไหนล่ะลูก
เอาให้ไกลโลด
โอ้ย เอาไปทิ้งเลย จะเอาไปไหนก็เอาไปทิ้งเลยค่ะ เอาไป เอาไป เอามาให้ตอนนี้ไง
พ่อไปทิ้งขยะนี้ค่ะ
เอ้ย ทิ้งนี่ก็ได้
ทิ้งนี่ก็ได้ลูก
นี่ทิ้งนี้ลูก ถังขยะเหมือนกัน
เอาป้อนใหญ่ล่ะ มันอันนั้น
น้อง
แม่นบ่
มันอันนั้น มันอยากเมียก
ไป
เมื่อวันที่ก็ไปบ้านฝนไหลเก่าล่ะ มื้อแลงนี่สิไปอยู่
ไปไหน
เดี๋ยวคือเขาบัญชี
หน่วยกินน้ำเบิดเด้อ เขากุ้งตัวห้าวข้อยนี่
ปุ้นปุ้น
เออ ชิมได้ไหม
เจอบังคับแล้วพี่น้อง ไฟบังคับ
เอา
กินบ่ได้
ควรเข้าบ่
อะไรลูก เอ้า นิชาไปโรงเรียนอ่ะ หนูไม่ไปเหรอ
พรุ่งนี้เขาค่อยหยุด
จะไปอยู่กับใครอ่ะ
กับพ่อสิงห์เหรอ
โอ้ ไปอยู่กับ มีแต่พ่อสิงห์ พ่อสิงห์ก็ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ มีแต่อีตาลอง แต่ตาลองอยู่บ้านนะ เฝ้าบ้านอยู่นะ ไปอยู่บ่ ไปหาพญาลองอยู่บ่
ถึงมันอยากไปหายาย
ยาไม่กองที่นี่วะ
ไปหายายดอก
ยายดอก
เขายายดอกอยู่ มันสิไปหายายดอก
ผมไปส่งเขาให้น้องยางมาห้าง
เออ นี่ยางมาเด่นเล่า
เราเป็นแต่อยู่เราก็ไปหาเลาะหาหยัง
สูบยาแล้ว แล้วก็เมื่อวานเมา เมาตรงเมื่อวานนอนว่า
งานหมั้นบ่วัน
เออ เขามาเหมือนเขามาขอกันไว้
ผู้ดีอะ
ฮะ
ผู้ดีอยู่
ผู้ดีทั้งเจ้าสาวทั้งเจ้าบ่าว
เออ เจ้าบ่าวกับตำรวจ
เออ
ผมกันละ
เดี๋ยวมันโดนนะลูกเด้อ
ไม่เห็นลูก
เดี๋ยวครับ กุ้ง
ไม่เห็นลูก
โลละ 240 อยู่ตลาด จัง
แม่มันมีล้อด้วย
นั่งนาที กูว่าเลยเถอะ กลับไปเอาเงินมาอีก 100 นึง เดี๋ยวได้แห้งไหล
ย้อนอยากได้เนาะ สูว่าไปก็ได้ เออ โดนเขาต้องไป วันนี้เขาถืออีกจับ ให้เขาถืออีกเด้อ
คำว่าอยู่กับเกี่ยวเพิ่นว่าซั่น โทรหาเพิ่นจังสวนเพิ่นแล้วอยู่
เลขเคลื่อน เลขเคลื่อน เอาไหม เอาไหม อย่าฟ้าว อย่าเกี่ยว
บัดนี้ให้ได้ทุนคืนก่อนทีนี้เด้อ
หาทุนคืนก่อนเด้อ
เออ หาทุนคืนก่อนทีนี้
ลาเฮ็ดหยังเข้าวงการละอ่อน แต่กุ้งไก่ไฮโลก็ยังเล่นอยู่
ยาอ้วนก็ถามอยู่ มันยกล้อแล้วยาอ้วนก็ได้ น้องไปไหนลูก มานี่มา
ยาที่ไปไหน
มันยังเล่นเนี่ย
เออ ขานเจ้าออกเด้อ เดี๋ยวจะเป็นก้อนล่ะ
มันก่อนก็ขี้นะ
เออ ได้อยู่ มันก็สิค่อยย่อยสลายไปอยู่เนาะแม่ <laughs> ถ้าเทวดาบ่ซ่อยมา
โอ้ คันเทวดาบ่ซ่อยนี่
4 เดือนก็ขอให้แม่ได้บิดหนี้บิดสินในบ้านก็เด้อคั่นเนาะ
บ่แม่น คันว่ามันเทวดาบ่ซ่อยเฮานี่ บ่ซ่อยเราสิไปซ่อยไผเนาะ แม่นบ่ เฮ็ด
แม่ก็บ่มี
ครอบครัวก็จังซี่ ครอบครัวก็ เฮาก็คนในครอบครัวเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ว่าแต่หลานอยู่ดีมีแฮงว่า โอ้ย ใหญ่อีหล่าเป็นหยังดอกแม่ว่า พ่อใหญ่ก็ยังว่า แม่ใหญ่เย็นก็ยังว่า บ่แม่นมีแนวซูนบ่สูว่าซั่น ยังย้านว่าเนาะ มันไปต่างถิ่นเนาะยายเนาะ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยววันเขามา
มันยังมีแนวอยู่
จังฝากกัน มันจิตมันอ่อนนำมาล่ะ ก็ย้านเป็นจังซั่นเนาะ เฮาคิดไปซุอย่างแหม
แนวเขามองบ่เห็น
เว้าเอา
จักปีขึ้นนั่นนี่
7 ป.1 นะ
ป.1
เว้าเป็นเป็น
ส่ำได้กินเนาะ
ภาษาอังกฤษก็อ่านได้ อิหยังก็ท่องให้แม่ฟังหมด เว้าเป็น ขึ้นมาเป็นอันนี้ติ
สบายแต่อีปนี้สียังว่า
โอ้ย เบิ่งแต่ผัก แบบกุ้ยกุ้ยกุ้ย
โอ้ เผ็ด แคบหมูเบิดแล้วบ่
ครับ ปิดคลิปก่อนนะ
ปิดคลิปไว้นะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง โซกันอยู่ สวัสดีค่ะ